สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็พบกับครูเนย TSLTK นะคะสถาบันและศูนย์ความรู้ดีๆ ที่สร้างโดยทีมงานคุณภาพของไทยคิด Academy นะคะ เราก็มีทั้งคอร์สพัฒนาตัวเองนะคะ แบบprofessional personality หรือไม่ก็ทักษะต่างๆ ตั้งแต่การอบรมครูสอนภาษาไทยนะคะ การอบรมเรื่องการออกเสียงต่างๆนะคะ ใครสนใจก็อย่าลืมเข้าไปทัวร์ในเพจใหม่ของเรานะคะ TSLTK นะคะดำเนินการโดยทีมงานคุณภาพไทยคิด Academy โรงเรียนสอนภาษาไทยให้ชาวต่างชาติที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายของประเทศออสเตรเลียนะคะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะหลังจากที่พวกเราได้อัปเดตพูดคุยกันไปหลายๆเรื่องแล้ววันนี้คุณเนยก็จะมาเสริมทักษะการสอนนะคะ ให้สำหรับคุณแม่ๆนะคะ หรือไม่ก็คุณครูต่างๆ ที่กำลังสนใจอยากจะสอนคำว่าเลยนะคะ ซึ่งเป็นคำ popular มาก เพราะว่าคนไทยพูดคำว่าเลยบ่อยมากนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณเนยจะพาทุกคนไปทัวร์แล้วก็ไปเรียนด้วยกันค่ะว่าคำว่าเลยทำยังไงให้มันสอนง่ายนะคะ เพราะว่าคำนี้เนี่ยเป็นคำที่ไม่สามารถแปลได้ตรงตัวนะคะ เป็นคำที่ยากเอาการนะครูเนยอะค่ะ มักจะเรียกคำพวกนี้นะคะว่าเป็นคำที่มันไม่สามารถ it cannot translate in English นะคะ เห็นไหมคะ We can translate this meaning into a direct English นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ครูเนยก็มักจะสอนนักเรียนโดยการทำให้มันง่าย และเปลี่ยนให้มันเข้าไปอยู่ในรูปแบบ grammar ภาษาอังกฤษที่เราใช้ในชีวิตประจำวันคำว่าเลยครูเนยเลยมักจะสอนให้นักเรียนว่ามันแปลว่า so much นะคะ หรือไม่ก็แปลว่า completely totally of course หรือไม่ก็แบบ obviously แบบนี้เนาะ เช่นได้เลย sure definitely อย่างเงี้ยเนาะดีจังเลยอย่างเงี้ยดีจังเลยแบบเนี้ยค่ะ เห็นไหมคะหรือไม่ก็ไม่เลย not at all อะไรแบบนี้เนาะ ครูเนยก็จะให้นักเรียนจำแบบนี้ เพราะว่าในหนังสือไทยคิด Academy เล่มที่2หนังสืออ่านเขียนนะคะ เราก็จะมีการ์ดคำศัพท์และคำศัพท์ที่เรียนในบทเรียนคำว่าจังเลย เพราะฉะนั้นนักเรียนเนี่ยก็จะเจอแน่นอน อันต่อมานะคะคำว่าเลยที่คุณจะสอนให้นักเรียนจำนะคะ ก็คือจำว่าเลยก็คือ so นะคะ มันจะช่วยให้เราสามารถสร้าง pattern การนำคำว่าเลยไปใช้สำหรับนักเรียนได้คล่องมากขึ้น คือหมายความว่าไง หมายความว่าสำหรับครูเนยเนี่ยโดยพื้นฐานหลักภาษาทั่วไปเนาะนักเรียนจะแบบพูดได้คล่องนะแบบ kind of fluent นะตอนที่นักเรียน ทำให้มันเป็น collection คำศัพท์เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าเลยครูเนยก็จะให้นักเรียนจำว่ามันแปลว่า so เช่นครูเนยยกตัวอย่างนะคะ เช่นครูเนยยกตัวอย่างนะ I ครูเนยก็แบบบางทีก็เป็น pattern ภาษาอังกฤษมาเลยนะคะครูเนยก็จะบอกเลย I like him so I eat อุ้ย with him นี่ ครูนุ้ยก็จะเริ่มจากแบบนี้เลยค่ะ หมายความว่าไง หมายความว่าครูนุ้ยก็จะบอกนักเรียนเลยว่าเราพูดว่าเลยหรือไม่ก็แปลว่าก็เลยนะ เพราะฉะนั้นเวลาเราเอาคำภาษาไทยเข้ามานะ ก็จะบอกนักเรียนไปเลยว่าโอ้มัน it look like English just switch some word พยายามทำให้นักเรียนมีทัศนคติที่ดี และรู้สึกว่ามันไม่ยากจนเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นคุณนุ้ยก็จะเริ่มเลยว่า เออฉัน ชอบ เขา นี่ ฉันชอบเขา คุณนุ้ยก็จะบอกแบบนี้ So คุณนุ้ยก็จะเอาคำว่าเลยเข้าไปนะคะ เลย เลยฉันชอบเขาเลย กิน สมมุติเราแปลตรงตัว มันก็จะกลายเป็นว่าเลยฉันกินอย่างนี้ค่ะ ทุกคนอาจจะฟังดูแปลกๆนะ เดี๋ยวคุณนุ้ยจะอธิบายให้ดู เลยฉันกิน กับเขากินข้าว กับเขา นี่ เห็นไหมคะ ทุกคน เนื่องจากว่าเราเป็นคนไทย เราก็จะรู้ว่าคนไทยเราไม่พูดแบบนี้นะคะ แต่คุณนุ้ยจะเริ่มจากการเขียนแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วคุณนุ้ยก็จะ point ก็คือแบบชี้อธิบายนักเรียนคำนี้เห็นไหมคะ กับคำนี้ คุณนุ้ยก็จะบอกว่าเวลาเรา มันเป็นเทคนิคที่ครูเอามาให้นักเรียนเพื่อให้นักเรียนใช้คำว่าเลยได้ง่ายมากขึ้นในประโยคที่มันซับซ้อนใน complicated sentence ไทยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณนุ้ยก็จะบอกนักเรียนเลยว่าสองคำนี้นะให้ switch หรือไม่ก็ให้ think about we cut pronoun อ่าฮะ มันก็จะกลายเป็นฉันชอบเขาเลยกินข้าวกับเขาเอ้ยเลือกคนไทยพูดแบบนี้ใช่ไหมคะ ฉันชอบเขาเลยกินข้าวกับเขาเลยไปกินข้าวกับเขาทีนี้เนี่ยถ้าสมมุตินักเรียนอยากจะ add pronoun มาครูเนยก็จะบอกนักเรียนเลยอะถ้าเราเอาแบบ pattern ภาษาอังกฤษเป๊ะๆเนี่ยมันจะผิด grammar ไม่ใช่ผิด grammar ภาษาไทยเราไม่พูดแบบนั้น แต่ถามว่ารู้เรื่องไหมก็รู้เรื่องแต่เราไม่พูดแบบนั้นนะเนาะครูเนยก็จะบอกนักเรียนนะคะว่าสลับนะมันก็จะกลายเป็นแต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 น นี่เราสลับเรียบร้อยนะคะ มันก็จะกลายเป็นฉันกินข้าวฉันชอบเขา ฉันเลยกินข้าวกับเขา แบบนี้ เห็นไหมคะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคการสอนที่เราเริ่มตั้งต้นจากสิ่งง่ายๆก่อน ไปหาสิ่งยากๆนะคะ คือครูเนยต้องบอกก่อนว่าภาษาไทยเนี่ยเป็นภาษาที่ขึ้นชื่อ รู้กันในกลุ่มชาวต่างชาติว่าไม่ง่ายในการเรียน เพราะฉะนั้นเนี่ยการเสริมกำลังใจและการทำให้นักเรียนรู้สึกว่าตัดสินใจเรียนภาษาไทยกับคุณครู คุณภรรยา เป็นสิ่งที่เขาไม่ได้ยากขนาดนั้น คุณอยากให้เราสร้างทัศนคติแบบนี้ให้นักเรียนเนาะ มันถึงจะสามารถเรียนแบบระยะยาวได้ ถึงจะพูดได้นะคะ ไม่งั้นก็คือจะกลายเป็นว่าแบบอย่างเช่นแบบคุณภรรยาสอนสามีก็จะสอนกันไปเถียงกันไปทะเลาะกันไปอย่างเงี้ยค่ะ เราสอนนักเรียนนักเรียนก็โอ้ไม่อยากจะต่อคอร์สและภาษาไทยยากเกินไป เราไม่ต้องการแบบนั้นนะคะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในเทคนิคดีๆ ที่ครูเนยได้จากคอร์สการอบรมการเป็นครูสอนภาษาไทยให้ชาวต่างชาติกับ Thai Kids Academy หรือก็คือ TSLTK นะคะ ใครสนใจความรู้ดีๆ และมีการอัปเดตข้อมูลอยู่เสมอ เพราะเรามีกลุ่ม Community Chat Line ของ คุณครูทุกคนที่เข้าร่วมอบรมกับเรานะคะ ก็จะมีทั้งเรื่องราวอัปเดตใหม่ๆ เข้ามาพูดคุยกันเสมอเลย ใครที่สนใจอยากแบบลองเข้ามาศึกษาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ อยากจะลงเรียนสักคอร์สหนึ่งกับทางเรานะคะ หรือไม่ก็ซื้อสื่อการสอน หรือไม่ก็ซื้อหนังสืออีบุ๊กของเราเพื่อไปลองพัฒนาตัวเอง อย่าลืมบอกไปว่าดูวิดีโอครูเนยนะคะ ก็จะได้รับส่วนลดไปเลยสำหรับวันนี้ครูเนยไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันวิดีโอหน้า บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ